การ เก็บรูปอูลามากับธงปาเลสไตน์ของผู้ร่วมกิจกรรม ซึ่งในวันนี้ทางกรรมาธิการได้นำเข้าสู่ระเบียบวาระ และก็ได้เชิญหน่วยงานหลายหน่วยงานด้วยกันนะครับ ในวันนี้นะครับ ก็คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็คือหน่วยงาน หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 46 ซึ่งเป็นเจ้าของดูแลรับผิดชอบพื้นที่ในเขตอำเภอรือเสาะนะครับ และก็เจ้าภาพ กิจการ ที่จัดขึ้นก็คือทางนายกอบต.โคกสตอนะครับ พร้อมคณะได้เดินทางมาด้วยในวันนี้ พร้อมกับทางกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้า ทางกองบังคับการตำรวจภูธร จังหวัดนราธิวาส และก็สำคัญที่สุดที่เราเชิญวันนี้ก็คือระดับนโยบายที่แก้ไขปัญหาในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือทางสภาความมั่นคงแห่งชาติ พร้อมกับเราได้เชิญสสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่ให้ความสนใจในประเด็นนี้ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน 13 ท่านนะฮะ แล้วก็ทางกรรมาธิการวิสามัญนะครับของกระบวนการสันติภาพชายแดนใต้ ก็ได้มาร่วม รับฟังการชี้แจง ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในวันนี้ ซึ่งท่านที่ผมกล่าวพูดถึงทั้งนายกทั้ง กรรมาธิการวิสามัญก็มาร่วมแถลงข่าวในวันนี้นะครับ พี่น้องสื่อมวลชนครับ ประเด็นที่ผมได้พูดถึงเมื่อสักครู่ก็คือมันมีกรณีพิพาทที่เกิดขึ้นในพื้นที่หลายแห่งด้วยกัน แต่ที่เป็นประเด็นใหญ่ก็คือที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2567 นั่นก็คือทางอบต.โคกสตอได้มีการจัดกิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นประจำปีงบประมาณ 2567 และก็ตามที่ปรากฏเป็นข่าวก่อนหน้านี้ว่าได้มีการในขบวนพาเหรดมีการถือรูปนักปราชญ์นะครับ แล้วก็ผู้รู้ทางศาสนาที่เคารพนับถือในพื้นที่ พร้อมกับธงปาเลสไตน์นะครับ มีการเก็บรูปเหล่านี้และกับธงปาเลสไตน์ก็เป็นประเด็น ในพื้นที่มากมายนะครับในช่วงก่อนที่ผ่านมา ปรากฏว่า ในวันนี้ประเด็นเหล่านี้เรามองว่าทางกรรมาธิการเราได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องในพื้นที่ตกลงเราจะเดินหน้ายังไงกับการจัดกิจกรรมในที่จะมีขึ้น ในพื้นที่อีกหลายหลายสิบครั้งในอนาคตหลายร้อยครั้งก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ากิจกรรมลักษณะอย่างนี้มันเกิดขึ้นทุกปีไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนการกิจกรรมของโรงเรียนตาริกา หรือการจัดกิจกรรมวัฒสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น นะครับในพื้นที่ก็เลย มาหาข้อสรุปตกลงรูปอูลามาสามารถถือในขบวนพาเหรดได้หรือไม่ธงปาเลสไตน์ตอนนี้ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้มีการแสดงออกถึงสัญลักษณ์ เป็นจำนวนมากนะครับ จะเป็นปัญหาในอนาคตถ้าไม่ได้ข้อสรุปให้ชัดเจนในเรื่องของระดับนโยบายกับระดับผู้ปฏิบัติงาน จึงเป็นที่มาที่เราได้เชิญสภาความมั่นคงแห่งชาติ ในฐานะที่ผู้กำกับดูแลนโยบายเกี่ยวกับการแก้ปัญหา3จังหวัดมาร่วมรับฟัง แล้วก็เอาเจ้าหน้าที่ฐานพราน ในพื้นที่ กับกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าที่กำกับดูแลกับผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่มาหาข้อสรุป ปรากฏว่านะครับทางกรรมาธิการได้ให้ทางนายกอบต.ชี้แจง ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงความเป็นมาเป็นไปที่เกิดขึ้นเป็นมาอย่างไร แล้วก็มีการสอบถามทางสภาความมั่นคงแห่งชาติ สุดท้ายกล่าวโดยสรุปก็คือ รูปอูลามา ผู้รู้นักปราชญ์ทางศาสนา และธงปาเลสไตน์การแสดงออกในเรื่องเหล่านี้สามารถกระทำได้ไม่ผิดกฎหมาย นี่คือที่เราได้ข้อสรุปและเห็นตรงกันนะครับกรรมาธิการก็ต่างก็ได้แสดงความเห็น ทุกคนเห็นว่ามันไม่เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ส่วนบทสรุปอีกอันหนึ่งคือ เรามองเห็นว่าทั้งหลายทั้งปวงก็คือต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันระดับนโยบายกับระดับปฏิบัติงาน นั่นก็คือว่าได้ฝากนะครับข้อเสนอแนะให้สภาความมั่นคงแห่งชาติ ในฐานะที่เป็นผู้กำกับนโยบายกับแนวทางให้ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นกมน.ภาค 4ส่วนหน้าหรือผู้ปฏิบัติงานกองหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานในพื้นที่นี้นะครับทำความเข้าใจให้ตรงกันนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรภาค 9 ก็ออกแถลงข่าว โดยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรภาค 9 ก็ออกแถลงข่าวว่าการแสดงออกซึ่งธงปาเลสไตน์ไม่เป็นภัยต่อความมั่นคงนะครับ ส่วนการจัดกิจกรรมในอนาคตนะครับเจ้าภาพการจัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนตาริกาหรือองค์กรอื่นๆที่ต้องการที่จะจัดงานในลักษณะสืบสานวัฒนธรรมในท้องถิ่นนะครับ ก็ต้องมีการพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีความเข้าใจตรงกันนะครับ นี่คือประเด็นที่ได้ข้อสรุป ผมว่าน่าจะชัดเจนที่สุด แล้วก็มันจะได้ไม่กลายเป็นปัญหากับผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ต่อไปในอนาคต และมันจะไม่ก่อให้เกิดนะครับ เงื่อนไขใหม่ขึ้นมาในพื้นที่แล้ว
The POLIGENS News.